ตอนที่ 3 เหนื่อยมาก หมอฟัน GP ตะโกนในใจ พลางดูดโกโก้ปั่นหวานๆ GP General Practitioner หมอที่ไม่ได้เรียนต่อเฉพาะทาง โอ๊ย ปวดหลัง ผู้ช่วยหน้าเคาน์เตอร์เดินยิ้มเข้ามา ในมือถือจานขนมปังสังขยามาด้วย แปลว่าหมอทำงาน endo ได้สิคะ Endo Endodontics งานรักษาคลองรากฟัน ถ้าเคสไม่ยาก ใครๆก็ทำได้ค่ะ แต่จะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง อวัสดาบอกขำๆ ผู้ช่วยสองคนในคลินิกเข้ามานั่งล้อมวงคุยในห้องครัว อ้าว งั้นหมอก็รับเคสเยอะๆสิ เห็นทำแต่ตรวจแล้วก็ส่งต่อ อวัสดาหัวเราะ ถ้ามีคนทำได้ดีกว่าหมอก็ส่งสิ หมอไม่ได้เรียนเฉพาะทางนี่นา หล่อนพูดพลางกินขนมปังจิ้มสังขยาไปด้วย อร่อยดี แล้วทำไมไม่เรียนละหมอ ไม่อยากเรียนน่ะ แล้วก็ต้องดูแลลูกด้วย อ้าว แล้วใครไปรับน้องพีชละหมอ ผู้ช่วยหน้าเคาน์เตอร์เพิ่งนึกออก ตายตาย นี่ 5:30แล้ว โทรบอกให้พ่อเขาไปรับแล้วจ้า หมอแพรบอกด้วยน้ำเสียงสบายๆ พลันนึกได้ว่าวันจันทร์พ่อเจ้ากรต้องตรวจนอกเวลาต่อนี่นา คนไข้เหลือยากี่เม็ดครับ เหลือแผงหนึ่งหมอ หมอที่กำลังเคาะแป้นคีย์บอร์ดชะงัก พอจะอ้าปากดุคนไข้ เจ้าก้อนที่อยู่แถวๆนี้ก็งอแงอีกแล้ว พ่อ พีชหิวอ่ะ หมอปลื้มมองกล่องแซนด์วิชกับกล่องนมเปล่า กระเพาะเล็กแค่นี้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ แป๊บหนึ่งนะน้องพีช เดี๋ยวแม่พาไปกินข้าว ประวัติพูดพลางพิมพ์ใบสั่งยาไปด้วย คนไข้ครับ ยานี้เป็นยาฆ่าเชื้อ ถ้ากินไม่ครบ ครั้งต่อไปมันจะดื้อยา แล้วก็ต้องเปลี่ยนยาใหม่นะ ก็เปลี่ยนสิหมอ หมอปลื้มขมวดคิ้ว ขณะเดียวกันลูกชายตัวกลมที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็เริ่มไม่อยู่นิ่ง ถ้าเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆ แล้วคนไข้กินยาไม่ครบ แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนจนไม่มียาตัวไหนรักษาได้แล้วนะครับ พีชไม่กินยา อุ๊บ คนไข้ชายอายุราว60 ปีหลุดขำ ประวัติหันขวับมามองเจ้าก้อน แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงดุ น้องพีช พ่อคุยกับคนไข้อยู่ เจ้าก้อนเดินมามุดใต้โต๊ะตรวจ แล้วเขย่าขาพ่อ พร้อมกับส่งเสียงยานคาง อยากกินข้าวเหนียวไก่ทอด ประวัติกระแอมเบาๆ ก่อนหันมาคุยกับคนไข้ รับยาไปรอบนี้ทานให้หมดนะครับ เดี๋ยวดื้อยาแล้วแผลไม่หายนะ พีชไม่กินยา โอ้ยน้องพีชไม่ต้องกินยาสักหน่อย แม่ พีชเอาหมูเต๊ะ ลูกหมูบอกขณะนั่งอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวริมทาง อวัสดาหยิบหมูเต๊ะชุ่มน้ำจิ้มวางในจานของลูก อ้วนเอ๋ยอ้วน จะว่าไปเจ้าก้อนก็เลี้ยงง่ายอยู่หรอก ลืมไปแล้วว่าอยากกินข้าวเหนียวไก่ทอด แม่พาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็กินเอากินเอา อวัสดาหัวเราะให้กับสองพ่อลูกที่นั่งข้างๆกัน ไปทำงานกับพ่อสนุกไหมน้องพีช ไม่หนุก เจ้าก้อนตอบทันทีประวัติใส่หน้าระอา โคตรเหนื่อยเลย พาลูกมาที่ทำงานเนี่ย วันนี้มีเคสด่วนเหรอ พ่อเจ้าก้อนถาม จ้ะมีคนไข้ของหมอที่เขาไปเรียนต่อแพรก็เลยทำให้น่ะ อวัสดาเล่าเรื่องพลางใช้ตะเกียบคีบเส้นก๋วยเตี๋ยวรับประทานแล้วหล่อนก็คีบเกี๊ยวกรอบจากชามเย็นตาโฟของสามีประวัติคีบลูกชิ้นปลาของเขาให้ลูกชายเด็กอ้วนเคี้ยวหนุบหนัก ขนาดกินแซนด์วิชกับนมไปกล่องหนึ่งแล้วนะ พ่อปลื้มฟ้องแม่แพรเลิกคิ้ว แน่ได้กินแล้วนี่อ้วนก็มันไม่อิ่มอ่ะ เด็กอ้วนเถียงทันควันพ่อแม่ที่เป็นหมอก็ไม่รู้จะดูอะไร พอจบมื้อเยริมทางราคา300 บาทเจ้าก้อนก็เริ่มตาปรือ พ่อ อุ้มหน่อย หมออายุ44จ้องตาเจ้าก้อนแล้วถอนหายใจมาอ้วน เขาอุ้มเจ้าก้อนหนัก24 กิโลกรัมเข้าเอวอวัสดาสะพายกระเป๋าเป้นักเรียนที่ไหล่ขวาส่วนไหล่ซ้ายสะพายกระเป๋าหนังใบใหญ่พอประวัตินึกอะไรออกก็รีบพูดขึ้น แพรเอากระเป๋าลูกมานี่ หืม ก็เห็นอยู่ว่าเขาอุ้มลูกหล่อนต้องถือของก็ถูกแล้วนี่นาแต่ประวัติสบตาแล้วพูดย้ำ พี่ถือให้แต่ลูกพีชหนัก พี่บอกว่าอย่าถือของหนัก พ่อของลูกย้ำอีกครั้งทำเอาแม่ลูกหนึ่งหน้าแดง หือมั่นใจเหลือเกินนะ